สวัสดีครับทุกคนนี้ครับบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับสิพาพี่น้องเฮานะครับ ไปอัปเดตนะครับ ป่าไผ่ นะครับบงหวานนะครับเด้อกับไผ่ นะครับสามฤดู นะครับ ที่ว่าเฮาปลูกไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับนี่เด้ออันนี้เป็นไผ่อันนั่นนะครับ เป็นไผ่บงหวานนะครับเด้ออันนี้มีอยู่30หน่อนะพี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้คือเป็น ขุดเหง้านะครับ อันนี้เป็นประเภทขุดเหง้านะครับนี่ตัวนี้ นี่นะครับ กำลังแตกขึ้นมา อันนี้คือผมจะเอาไปปลูกนะครับ เอาไปปลูกไอ้ เพิ่มอีกนะครับ อีก30หน่ออยู่ในป่าไผ่บงหวานของเฮานะครับ รุ่นพี่ของเขาก็ได้แตกกอแตกพุ่มขึ้นมาแล้วครับ แตก หน่อแตกแนวแตกแหนงเขาขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ เป็นรุ่นน้องที่เขาจะไปปลูก เสริมอีกนะครับ ให้มันได้เต็มพื้นที่ป่าไผ่บงหวานนะครับ ไผ่หมู่นี้กินดิบได้เด้อครับเด้อนี่เป็นไผ่ที่กินดิบได้ อันนี้เกิดจากนะครับนี่ ก้นเหง้านะครับเด้ออันนี้ก้นเหง้านะครับนี่ เป็นก้นเหง้ามานะครับนี่ครับ30หน่อนะครับ นี่ ซื้อมากะนะครับ เหง้าละหลายบาทเติบเลยพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้30เหง้า ในอนาคตเขาก็สิพัฒนานะครับ อยู่ในสวนเขาเองเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขานี่ครับ บ่ทันได้มีวางจำหน่ายเลยครับเด้อ เพราะว่าให้มันต้นใหญ่หรือว่าให้มันหลายก่อนผมถึงตินะครับ พัฒนาสายพันธุ์หรือขยาย ไปต่อนะครับ ตอนนี้ก็นี่แหละครับนี่เป็นไผ่กำลังแตกขึ้นมานะครับเด้อ แตกพุยุพุยินะครับนี่ แล้วก็ที่อนุบาลไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้ฝนลงอีกจักหน่อย จังสิเอาไปปลูกแล้วก็เตรียมดิน เตรียมขุดหลุมขุดหยังเรียบร้อยนะครับ เตรียมฟางเตรียมหยังเฮาก็สิพาพี่น้องเฮาไปปลูกนำกันนะครับด้วยปลูกไผ่นะครับ บงหวานนะครับ หวานอีหลีพี่น้อง กินดิบกินเหล่นเอาไปยำไปหยังได้เลยนะครับไผ่หมู่นี้นะครับ นี่เขามาแกบดำนะครับไผ่หมู่นี้ นี่พี่น้อง อันนี้คือชุดเสริมนะครับ ชุดเสริม ชุดที่จะมา เติมให้มันเต็มสวนของเฮานะครับ ในป่าไผ่บงหวานของเฮานะครับ กับไผ่สามฤดู ถัดจากมานี่ก็ที่เป็นผักหวานนะครับเด้อ ผักหวานนะครับนี่ กะบ่งามปานใดดอกพี่น้องนี่คือตัวนี้เฮาสิเอามาปลูกนะครับ ลงเรื่อยๆนะครับ อยู่ข้าง พวกต้นไม้ต่างๆ หรือว่าต้นแคนะครับ ข้างๆบริเวณโดยรอบสวนเฮาเด้อตัวนี้ อันนี้20ต้นนะครับเด้อนี่ เอามาทิ้งคือเวลาเฮาไปพ้อนะครับ เดินทางหรือว่า ไปพ้ออยู่ไสก็ตามนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยเฮา นี่คือพิธีการปลูกต้นไม้นะครับเรื่อยๆนะครับ บ่ได้ปลูกทีละหลายแต่ว่าเฮาปลูกเรื่อยๆมันก็หลายเองนะครับเด้ออย่างเช่นผมปลูกเรื่อยๆเติมลงไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้ผักหวานนะครับนี่ ผักหวานนี่ ที่ปลูกเรื่อยๆนะครับ อยู่บริเวณขอบสระ ปลูกใส่ข้างต้นแค ต้นไม้ยืนต้นเฮานะครับ ปลูกได้เบิดนะครับ ปลูกได้เบิด ส่วนถัดไปนั่นก็คือต้นยางนานะครับเด้อตัวนี้สิเอามาใส่คุสะ คุสะลูกนี่ต้นหน้าเฮาเด้อพี่น้องเด้อนั่น ที่ว่าเพิ่นปลูก บักทั่วปลูกนั่นนะครับ ยางนา อันนี้ต้นสูงนะครับเด้อ ท่วมหัวเฮาเลยนะครับนี่ ต้นใหญ่มากนะครับต้นนี้ นี่ ราคากะนะครับ ค่อนข้าง พอสมควรนะครับ เพราะว่าหน้านี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับต้นพืชทุกอย่างนะครับพี่น้องมันก็ค่อนข้าง แพงนะครับเด้อแต่ว่าเฮ็ดจังใดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ บ่ให้ปล่อยให้เวลา เสียไปนะครับเฮาก็ต้องนะครับเก็บเล็กผสมน้อยปลูกเติมไปเรื่อยๆหม่องใดมันขาดมันหรือว่ามันตายไปเฮาก็ต้องเอามาเสริมอันนี้คือบ่ได้ตายครับผมเอามาเสริมนะครับเอามาเสริมเรื่อยๆนะครับทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันก็บ่ทันได้เต็มพื้นที่ผมก็เอามาปลูกนะครับอีก30ต้นคาดว่าจะพออยู่ นะครับผักหวานนี่คือสิปลูกเรื่อยๆนะครับพออยู่ไสผมก็จะเอามาเรื่อยๆหรือว่าของตะของถ้าออกแม่แพลูกออกนู่นออกนี่ผมก็สิเอาไป อันนั้นนะครับเพาะ ของตะของเองพร้อมนะครับส่วนถัดมานี่ก็สิเป็น บักพร้าวนะครับปีหน้าของผมออกหน่วยแท้ครับบักพร้าวน้ำหอมแต่ว่าอันนี้เพิ่นว่าเป็นบักพร้าวกะทิเด้อครับเด้อตัวนี้15หน่อนะครับ แพงนะครับเด้ออันนี้ก็แพงอยู่นะครับเด้อนี่ เป็นบักพร้าวกะทิมีอยู่13หน่อและ15หน่อ อันนี้คือเน้นเอามาปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อนะครับเป็นบักพร้าวกับกะทิ นี่อาจจะเป็นลูกเตี้ยบ่พี่น้องนี่มื้อนี้นะครับ อาจจะเป็นลูกเตี้ยนะครับตัวนี้ คือพืชทุกอย่างเขาสิได้ปลูกนะครับเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าเขาสิปลูกลงเรื่อยๆนะครับ เห็นบ่เป็นร้อยนะครับนี่ซ้ำนี่เป็นร้อยนะครับ ยางนากะ20ต้นอันนี้ก็15เกียบร้อยบ่แม่นบ่พี่น้องนี่เกียบร้อยนะครับคือมันสิเติมอยู่ในสวนเฮานี่แหละครับ วิธีการเติมลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันก็ตายแน่ยังแน่ เหลือก็ยังว่าดีนะครับ มันส่วนมากก็เหลือหลายนะครับเด้อนี่ยางนานะครับโอ้สะออนยางนานะครับต้นใหญ่ๆเลยนะครับนี่ใหญ่แล้วคราวเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเฮาสิลงเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นบักพร้าวกะทินะครับบักพร้าวกะทิผักหวานคือผมเน้นปลูกพวก ต้นไม้ อายุยืนนะครับเด้อ ยาวเติบจังที่นะจังผักหวานยางนา นะครับช่วงนี้คือเน้นที่สิบ่เหนื่อยดุเหนื่อยบ่อยๆนะครับ แต่ว่าพืชที่เฮาเหนื่อยบ่อยๆเฮาก็บ่ได้ปลูกหลายอย่างเช่นบักถั่ว แต่ว่าบักถั่วผมมันก็บ่ได้ว่าเหนื่อยดูแล้วครับพี่น้องเฮาเสียหญ้าแล้วก็แล้วนะครับฉีดฮอร์โมนก็อาทิตย์ละเที่ยนึงก็ได้เก็บกินเก็บขายสบายอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นบักพวกนี้ก็เป็นพืชอายุยาวนะครับบักมี่อันนี้เป็นบักมี่นวลสีอันเขาเอิ้นหยังก็สีชมพูเลยพี่น้องนี่ย่างแซ่บนะครับต้นนี้ นี่ต้นนี้ย่างแซ่บนะครับต้นนี้ นี่ครับเป็น บักพร้าวเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นบักพร้าว กับพืชต่างๆนี่คือที่ เติมลงในเนื้อที่สวนของเฮานะครับเกษตรผสมผสานนะครับเฮาเติมลงหม่องใดมันขาดหม่องใดเฮาสมควรว่ามันควรใส่พืชตัวนั้นตัวนี้เฮาก็เติมลงไปเรื่อยๆนะครับละเดี๋ยวผมไปพาไปเบิ่ง ป่าไผ่กิมซุงอีกนะครับเอ้ยป่าไผ่บงหวานที่เฮาจะเอา นะครับ รุ่นต่อไปเป็นโรงเสริมอีกนะครับพี่น้องนะครับไปกันนะครับระหว่างทางเฮาก็นะครับเดี๋ยวย่างผ่าน นะครับต้นไม้ต้นไหลนี่ครับกำลังใหญ่ พวกต้นแดงยางนานะครับ พยุง เติมเรื่อยๆพี่น้องกำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ พวกมันนี่ พยุง อีกหน่อยก็เป็นดงนะพี่น้องมันหักตัวนี้ ทั้งสองฝั่งทางนะพี่น้อง แต่ว่าการเจริญเติบโตเขาสิบ่เท่ากันนะครับ มันน้อยใหญ่นะครับ ลดหลั่นกันไป หญ้ายูนะครับ เต็ม แล้วว่าหั้นที่ผมว่าสิเอาบักพร้าวมาลงนะครับ ผมจะเติมกับยางนานะครับ เติมขอบฝาฝั่งนี้นะครับ เติมลงนะครับ นี่ ก็กล้วยปีนี้บ่ทันงามนะครับเด้อกล้วย แต่ว่าปีหน้าค่อยแต่เบิ่งโลดพี่น้อง กล้วยบ่ตายจักต้นนะครับ ต้นอยู่นี่ ที่เฮาปลูกไว้หว่างเฮาขุดสาใหม่ๆนะครับ แต่ว่ามันบ่ทันได้งามนะครับ คือส่วนทางพุ้น ส่วนทางพุ้นปลูกปีกายนะครับ มันก็ได้ให้ผลผลิตเฮาแล้วนะครับ กล้วย ส่วนนี้ครับ ไผ่เฮ็ดอื้อคืออยู่พี่น้อง เบิ่งเอาโลด เพีย นี่ครับ เป็นไผ่บงหวานนะครับ รุ่นแรกนะครับ แล้วก็ไผ่สามฤดูนะครับ เพิ่นว่าดอกว่านี่ สามฤดูนะครับ สงสัยตายต้นหนึ่งนะครับนั่น เดี๋ยวจะเอาบงหวานมาแทนนะครับ สามฤดู นี่ มันว่า เพิ่นว่าออกหน่อตลอดนะครับ ยังปีว่าซั่นว่า แล้วก็สิมีไผ่บงหวานนี่ครับ นี่ จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้เริ่มใหญ่คักแล้วนะครับ พี่น้อง เบิ่งเอา นี่แหละ คักเติบแล้วนะครับ พี่น้อง ใหญ่คักแล้วนี่ ก็เตรียมมาเสริมนะครับ ที่ว่าให้พี่น้องเฮาเบิ่งกัน เบิ่งหั่นแหละครับ 30 ต้น 30 หน่อนะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นบงหวานขนาดแท้ บ่ทันได้แต่งกิ่งแต่งหยังนะครับเด้อ ตัวนี้ให้ปล่อยให้มันขึ้นกอก่อนนะครับ บัดทีนี้ใบเขาก็สิจอดกันนะครับ คุ้มปานหยังล่ะบัดทีนี้ เป็นแหล่งเพาะยุงอย่างดีแล้วครับน้อง บัดทีนี้ นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นสักทองนะครับเด้อ สักทองตายยากมากนะครับ พี่น้อง อย่าลืมเด้อ เฮาเห็นว่ามันบ่มีต้นแล้วนะครับ แต่เขาปลูกให้เฮาใหม่คือเก่าเด้อครับเด้อ นี่ ผมก็บ่เคยปลูกเนาะ ด้วยความที่บ่เคยปลูก มันคือตายดี ตายว่าซั่น พอแต่ฝนลงครับ มันแทงขึ้นใหม่เบิดแอ่งแสงนะครับ เหลือทุกต้นเลยนะครับ นี่เห็นบ่ กำลังแตกขึ้นแล้ว เดี๋ยวค่อยมาแต่งต่อนะครับ แต่งกิ่ง อันนี้ปลูกอยู่ชายแดนนะครับเด้อ ตัวนี้ ไอ้สักทองนะครับเด้อ ควรปลูกไว้ก็ดีนะครับ สักทอง เพราะว่ามันก็เป็นไม้นะครับ มีราคานะครับ ส่วนหันมาทางนี้นะครับ พี่น้อง เป็นนี่ละ นี่ครับ ลักษณะของเขา เขาก็จะแตกขึ้นจังซี่นะครับ เฮาจ่งไว้ทีแรกก่อนนะครับ เห็นบ่ครับ นี่ ช่วงนี้ก็สิรกๆ หรือว่าฮกๆ แหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าสิให้มันออกหน้าฝนก่อน เฮาจึงสิตัดหญ้าตัดยูให้มันแปนสะอาดหูสะอาดตานะครับ นี่ก็ตัดหลายรอบนะครับ เป็นปุ๋ยหลายรอบแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่มันก็แตก ไผ่บงหวาน ไผ่ที่สามารถกินดิบได้นะครับ เอาไปยำหรือเอาไปใส่นะครับ อาหารเมนูต่างๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงพร้อมนะครับ ไผ่บงหวานเฮา นี่ครับ เบิ่งเอา คือเขากำลังแตกนะครับ ขึ้นมาหลายเติบนะครับ คือนะครับ ดีใจแล้วนะครับ คือรอดได้กินแท้นะครับ บัดทีนี้ นี่ หลาย แล้วส่วนข้างหลังเฮาก็สิเอาไปเติมอีกนะครับ เพราะว่าพื้นที่หม่องนี้นะครับ มันเป็นพื้นที่น้ำไหลมาขังอยู่นี่นะครับ เฮาก็เลยเอาพืชตัวนี้แหละมาลองปลูก กะจั่งเห็นแล้วพี่น้อง ก็คือว่าผ่านแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่ผ่านแล้วนะครับ ก็คือเอาหน่อไม้นะครับ เขามักน้ำแม่นบ่ เขาก็จะได้ออกหน่อให้เฮาดีๆ นะครับ ไผ่ นี่แหละค่อยๆแตกหมู่น้อยๆก็ค่อยๆแตกขึ้นมานะครับเด้อ ค่อยๆแตกผสมผสานกันมานะครับ ตัวนี้ นี่ป่ากะ เนื้อที่เป็นงานนะครับเด้อบ่น้อยนะครับ อยู่นี่เพราะว่าผมปลูกแบบกะบ่ถี่ปานใดครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่าเป็นไผ่สามฤดูครับผมก็อยากฮู้คือกันแหละ นี่เขาเจ้าว่าสามฤดูคือหยังบุ เฮาก็ตามที่เพิ่น ขายมาเนาะเฮาก็ซื้อมาปลูกนะครับมันเป็นป่าไผ่โดย เลยนะครับโดยเฉพาะนะครับพื้นที่หม่องนี้ เนี่ย แล้วก็นี้มีต้นสักข้างๆนะครับ แล้วก็ในอนาคตถ้ามันใหญ่มันโตเฮาเห็นมันอาจสิมี หม่องอย่างอื่นนะครับมาผสมผสานก็เป็นได้นะครับ นี่ หน่อเขาใหญ่นะครับเด้อนี่ หน่อใหญ่เติบนะครับไผ่บงหวานเฮา เห็นบ่ครับ กำลังแทงขึ้นนะครับ กำลังแทงขึ้นมา ข้างหลังอีก อัปเดตให้เบิ่งนะครับเด้อสำหรับไผ่กิมซุงเฮา นี่ บักมี่ บักมี่ก็มีนะครับ หรือว่าบักขนุนเฮา นี่ไผ่สามฤดูว่าซั่นเอ้าสามฤดู นี่ครับมีแกมบ้านแกมเมืองเขาอยู่นี่ เอาไหนๆก็ได้ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้เป็นพี่ใหญ่เขาอยู่นี่แหละ ไผ่กิมซุงครับพี่น้องโคตรงามเลยครับ บ่ทันพอปีงามกว่าหมู่ หลักๆก็เป็นไผ่บงหวานนะครับพี่น้อง หลักๆเลยนะครับตัวนี้ ประสบการณ์นะครับ ก็เน้นธรรมชาติมากที่สุดครับต้นไม้หลายอีหลีนะครับอยู่สวนผมเพีย เบิ่งเอานะครับเต็มเลย หลากหลายหลายอย่างหลายแนวนะครับ ทางนั้นก็จะเป็น ต้นพะยุงนะครับไปเรื่อยเปื่อย อันนี้ก็จะเป็นอันหยังผักติ้วแต่เอิ้น นี่ ไปใส่ต้มปลาไปใส่ ก้อยเด้ นี่เห็นบ่พี่น้องหน่อของเขา อัปเดตให้เบิ่งนะครับหรือวันไปฮอดไสหน้าฝนนะครับ ปีหน้าเบิ่งบ่ได้หรอกครับพี่น้องผมว่า นี่พุ่นนอสร้างหลางอยู่ครับ เฮ็ดสร้างหลางอยู่ เต็มเลยนะครับข้างในอีกนะครับเห็นบ่ คือตอนนี้เฮาบ่กินนะครับเฮาบ่กินเฮาเน้นเพื่อที่ให้เขา เอากอนะครับเอากอก่อนนะครับเด้อเอากอเอาต้นเขาก่อนนะครับปีหน้าพุ่นละ ปีหน้าฟ้าใหม่จึงสิได้เห็นนะครับเด้อเพราะผมนี่ไทยพี่น้องเขาเบิ่งเรื่อยๆอยู่แล้วครับสำหรับคอเกษตรนะครับหรือว่า FC หลายๆท่านนะครับที่ติดตามผมตั้งแต่ ลองผิดลองถูกหลายๆอย่างนะครับ จนมาฮอดมื้อนี้จนมีต้นไม้ แทบทุกชนิดในสวน แล้วก็หลายพร้อมเป็นพันๆต้นนะครับนี่ คือหลายนะครับบอกง่ายๆโลด เพราะว่าผมก็ปลูกลงเรื่อยๆนะครับ ปลูกเอาชนิดที่ว่าห่วย คักเติบนะครับ ไผ่เฮากำลังแทงโอ้ครับพี่น้องบ่ได้ย่างเลาะโดนแล้วเด้อครับเด้อนี่ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับช่วงแดดร่มลมตกนะครับ ช่วงแดดร่มลมตกมันก็ พอได้ย่างได้อยู่นะครับบางหันมันก็ฮ้อนแฮงนะครับถ่ายวิดีโอก็ถ่ายยากนะครับ ถ้ามันฮ้อนนะครับ นี่แหละพี่น้อง พวกหมู่นั้นก็เต็มไปเบิดนะครับ แต่ว่าเขากำลังสร้างลำต้นซอยๆ กันขึ้นมานะครับ คือเต็มพื้นที่ไปฮอดข้างหลังก็หลายแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ นะครับ หมู่นี้ก็ไผ่สามฤดูว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้า นี่ละหมู่นี้ ผสมผสาน ถึงไผ่อันอิหยังก็ ไผ่ข้าวหลามก็มีนะครับเด้อ ตัวนี้ เริ่มฮกแล้วครับ เดี๋ยวก็ได้ตัดหญ้าให้ฝนออกก่อนนะครับ นี่มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ เฮาก็สิได้สามนะครับ อันนี้ก็มันห่างโพด เฮาก็สิได้ปลูกแล้วนี่ครับ ตัวนี้ จุดนี้ นี่ เพราะว่าเพิ่น ตอนปลูกเพิ่นปลูกผิดหม่องนะครับ ปลูกซ้ำ หรือว่าปลูกทดแทนที่ว่ามันตายนะครับ พี่ครับพี่น้อง หลายเติบเด้อครับเด้อ นี่ เอาละ ข้างหลังกะนะครับ มีหลายต้นนะครับ แต่ก็ต้องได้เติมอีกนะครับ ข้างหลังมันน้อยอยู่ เพราะมันเป็นรุ่นต่อจากรุ่นใหญ่นะครับนี่ เฮาก็ได้เติมเรื่อยๆ นะครับ ตัวนี้ เอาละพี่น้องกะเดี๋ยวฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ